หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ วัดสำนักสงฆ์ท่าวังเวินนะครับ อำเภอหัวตะพานนี้นะครับนี่ ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ตั้งใจจะปล่อยปลานะครับ ถวายบุญถวายกุศลแด่พระเดชพระคุณหลวงตานะครับนี่นะครับ เดินทางมาด้วยกันเยอะนะครับนี่ โชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อนะครับ ถ่ายโชเฟอร์หนุ่มรูปหล่อก่อนนะครับนี่ พระเดชพระคุณหลวงตากำลังห่มผ้านะครับ ขออนุญาตถ่ายไปทางมุมอื่นก่อนนะครับนี่ นี่นะครับ ญาติโยมมาปล่อยปลาด้วยนะครับนี่ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ถ่ายอุปัฏฐากก่อนนะครับนี่ หลวงตายังคลุมผ้าอยู่นะครับ ก็เลยถ่ายอุปัฏฐากก่อนนะครับนี่ นี่นะครับ ญาติโยมมาปล่อยปลาด้วยนะครับนี่ ปล่อยปลาถวายบุญถวายกุศลแด่พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ให้มีสุขภาพแข็งแรง แข็งแรง อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกศิษย์ลูกหาตราบนานแสนนานนะครับนี่ ขอ มีคนท้วงนะครับ นึกว่าไม่มานะครับนี่ โอ้ ดูน้ำก่อนนะครับนี่ นะครับ นะครับ มีแต่คนสวยทั้งนั้นนะครับ มาปล่อยปลานะครับเนี่ย โอ้ย ขออนุญาตเดินไปเซอร์เวย์ดูก่อนเด้อนี่เด้อ โอ้ นะครับ แดดร้อนเหลือเกินนะครับ ไม่รู้ว่าจะปล่อยตรงไหนนะครับเนี่ย แดดร้อนชิบเลยนะครับเนี่ย เด้อนะครับ
ลงสะพานอย่างเดียว
ลงสะพานอย่างเดียว นี่นะครับ
แต่ก่อนบ่ได้มา
พระอาจารย์มหาวีรัตน์ วิรัตโนเนี่ยนะครับ ผู้มาดูแลนะครับเนี่ย นี่นะครับ ญาติโยมมาด้วยกันนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศ แดดร้อนเหลือเกินนะครับ แดดร้อนนะครับ อาศัยบารมีนะครับ ประโยค 9 นี่นะครับ อยู่ใกล้ๆ ก็เย็นแล้วนะครับเนี่ย
นะ อารมณ์
มีพระอาทิตย์สองดวงมันเลยร้อน <laughs> แซวกันแล้วนะครับ นี่มาด้วยกันนะครับนี่ โอ้ย